เวลาเราอยู่บ้าน หรือกำลังพักผ่อน ที่ใดสักแห่ง แล้วเกิดมีเสียงประทัดดัง หลายคนจะรู้สึกตกใจ และถ้าเกิดว่าเสียงประทัดดังอยู่บ่อยๆ หรือว่าจะเป็นกลางคืนเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกหงุดหงิด ขุ่นมัวหรือรำคาญใจ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เสียงประทัดนะ มันเป็นเสียงระเบิดเนี่ย ยิ่งตื่นตกใจเข้าไปใหญ่ เกิดความ ขุ่นมัว เกิดความ วิตก หรือโกรธ ที่เสียงมัน รบกวน ที่ ประเทศซีเรียเนี่ยเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ย มันมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยอายุ3 ขวบ เมืองที่เด็กคนนั้นอยู่เนี่ยมัน มีการรบพุ่ง เกิดสงคราม มีการสู้รบกัน แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามนี่ก็ ส่งเครื่องบินนะ มาทิ้งระเบิดถล่มเมืองนั้น เวลา ระเบิดนะ กระแทก พื้นดินเนี่ย หรือว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นมาเนี่ย เด็กผู้หญิงนี้ก็จะร้องไห้ ด้วยความตื่นตกใจ พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเสียงระเบิด จากเครื่องบินมันก็ดัง เรียกว่า นับครั้งไม่ถ้วนก็เลย เดี๋ยวก็แต่ร้องไห้ พ่อนี่ก็เป็นทุกข์มากเลย เพื่อนมีช่วงหนึ่งเนี่ยมันเป็นช่วงเทศกาลทางศาสนา ก็มีการเฉลิมฉลองกัน ข้างบ้านของเด็กคนนี้ก็ มีการจุดประทัดดอกไม้ไฟ โดยเฉพาะตอนกลางคืน เด็กคนนี้พอ ได้ยินเสียงประทัดเนี่ยตกใจร้องไห้ พ่อก็เลย อุ้มเด็กคนนี้ ไปนอกบ้าน แล้วก็บอกเด็กๆที่กำลังเฉลิมฉลองกันเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ยว่าให้ลองจุดประทัด อีกทีหนึ่ง พอจุดประทัดขึ้นเนี่ยเสียงดัง เด็กโตนะที่จุดนี่ก็หัวเราะกัน เด็กหญิงวัย3 ขวบเนี่ยพอ เห็นใครๆหัวเราะ ก็เลยหัวเราะบ้าง ทั้งที่ก่อนหน้านี้พอได้ยินเสียงประทัดนี่ตกใจร้องไห้ แต่พอเห็นคนอื่นเขาหัวเราะ เมื่อได้ยินเสียงประทัดหรือเมื่อได้จุดประทัดเนี่ย เด็กหญิงก็เลยหัวเราะบ้าง แล้วพ่อก็เลยบอกว่าเนี่ย เขาสนุกกันนะเนี่ย มันไม่มีอะไรที่น่าตกใจ ตอนหลังพอมีเสียงประทัดดังเนี่ย เด็กไม่ร้องไห้แล้วเด็กไม่ตกใจแล้วเด็กก็หัวเราะด้วย ตอนหลังพ่อก็เลยได้ความคิดว่าเวลา เครื่องบินนี่มันทิ้งระเบิดเนี่ย ก็บอกเด็กว่านี่มัน ความมันเป็นคือเสียงความสนุกนะ อย่าไปตื่นตกใจ มันก็เหมือนกับเสียงประทัดแหละ ตอนหลังเนี่ยพอ เสียงระเบิดนะดังขึ้นมาเนี่ย เด็กไม่ร้องไห้แล้วเด็กไม่ตื่นตกใจแล้วเด็กหัวเราะนะ เพราะ คิดว่ามันเป็นเสียงของความสนุก นะเหมือนกับเสียงประทัดนะ ที่เด็กๆข้างบ้านจุด เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ไรเนี่ยเด็กก็หัวเราะนะเมื่อเสียงมัน แผดก้องขึ้นมา ตอนหลังเนี่ยพ่อก็ ออกอุบายนะทำเป็นเกมเลย เวลาเครื่องบินเสียงดังเวลาเครื่องบินมัน ส่งเสียงมาแต่ไกลเนี่ย พ่อก็จะทายถามเด็กว่า นี่เสียงเครื่องบินหรือเสียงระเบิดนะ เด็กนี่ ก็แยกแยะออกนะ เครื่องบินธรรมดากับเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ย พอมีเสียงระเบิดที่ถูกทิ้งลงมาเนี่ยเด็กก็จะรู้เลยว่า เนี่ย ระเบิดกำลังจะระเบิดแล้ว เด็กเขารู้เด็กก็ไม่ทันที่เสียงระเบิดจะดังเด็กก็บอกเลยนะเสียงระเบิด แล้วพอมันระเบิด เสียงดังจริงๆนี่เด็กก็หัวเราะเลย หัวเราะเพราะหนึ่งทายถูกนะ สอง มันคือเสียงความสนุกนะ ก็กลายเป็นว่าจากเด็กที่ ร้องไห้ตื่นตกใจเพราะเสียงระเบิดเนี่ย อันนี้กลายเป็นหัวเราะไปซะแล้ว เสียงระเบิดก็ยังดังเหมือนเดิม นะ แต่ว่าเด็กเนี่ย อากัปกิริยาของเด็กเนี่ยเปลี่ยนไป จากทุกข์เป็นสุขนะ จากตกใจเป็นหัวเราะร่าเริง เพราะว่ามองว่ามัน คือความสนุก ไอ้ความสุขหรือความทุกข์คนเราเนี่ยเวลามีเสียงกระทบเนี่ย มันไม่อยู่ที่เสียงจริงๆนะ แต่มันอยู่ที่ว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไรหรือเรามองมันอย่างไร อันนี้สำคัญกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ไป ปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง ก็ค้างคืนอยู่หลายวัน เช้าวันหนึ่งเนี่ย เจ้าว่าเจ้าสำนักก็ถามชายคนนั้นว่า เมื่อคืนหลับดีไหม แล้วก็ตอบว่าหลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ทีแรกก็ดูเหมือนดีนะ ตอนหัวค่ำ แต่พอตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ย นอนไม่ได้เลย เพราะอะไรอ่ะบอกเสียงห่าน มาส่งเสียงดังมากเลย นอนไม่หลับ แล้วทำยังไง ก็พอดีเนี่ยมีโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆ โทรศัพท์มือถือนะ ก็เลย เปิด คำบรรยายธรรมะ เอาหูฟังเนี่ยเสียบ ก็ฟัง เทปธรรมะเสียงบรรยายธรรมเนี่ย จนหลับไปเลย จนรุ่งเช้า เสียงห่านเนี่ย ทำให้ชายคนนี้เนี่ย นอนไม่หลับ แต่ทำไมเนี่ยเสียงธรรมะ จากโทรศัพท์มือถือเนี่ย ทำให้ชายคนนี้หลับได้ ทั้งๆที่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย เสียงธรรมะจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่ เอาหูฟังเนี่ยใส่หูเนี่ยมันดังกว่า เสียง ห่าน เพราะว่าเนี่ย เอาหูฟังเนี่ย ยัดใส่หูเลย เสียงมันดังกว่าอยู่แล้ว แต่ทำไมหลับได้ ก็เพราะว่า ใจเนี่ยนะมีความพึงพอใจ มีความรู้สึกดี กับเสียงธรรมะ ในขณะที่ เสียงห่านเนี่ย ก็รู้สึกไม่ดีกับมันเขามองว่ามันเป็นเสียงรบกวน จึงนอนไม่หลับ ถ้าดูให้ดีเนี่ยที่ชายคนนี้นอนไม่หลับเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเสียงดังหรอก แต่เป็นเพราะว่าไม่ชอบเสียงห่าน เสียงธรรมะจากโทรศัพท์มือถือนี่ดังกว่า แต่ฟังแล้วหลับนะเพราะว่า ใจรู้สึกดีรู้สึกเป็นบวกนะกับ เสียงธรรมะจากโทรศัพท์นั้น เสียงจะดังหรือไม่เสียงจะรบกวนหรือไม่เนี่ยนะเสียงจะรบกวนหรือไม่มันไม่ได้ที่ว่าเสียงมันดังหรือไม่ดัง แต่มันอยู่ที่ว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไร ใจเราจะสงบหรือไม่เนี่ย มันไม่อยู่ที่เสียงที่มากระทบหู แต่มันอยู่ที่ความรู้สึกของเราที่มีต่อเสียงนั้น เด็กสาวเนี่ยถ้าเมื่อมองว่าเสียงระเบิดเนี่ยมันเป็นเสียงความสุขสนุกสนาน เด็กก็ไม่ตื่นตกใจนะกลับหัวเราะด้วย แต่ว่าเสียงห่านเนี่ยนะ ทางไม่ชอบมันแล้วเนี่ย แม้เสียงมันจะเบานะ แต่ก็สามารถปลุกให้ตื่นหรือทำให้นอนไม่หลับได้ ตรงข้ามเนี่ยเสียงธรรมะ ดังกว่า แต่พอชอบมันละ หรือพอรู้สึกดีกับมัน ใจก็สงบ ไม่มีอาการต่อต้านไม่มีอาการขัดขืน ไม่มีอาการผลักไส ก็เลยหลับได้ งั้นก็อันนี้คล้ายๆนะกับ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเวลาไป สังเวชนียสถานเนี่ยโดยเฉพาะพุทธคยาเนี่ย ที่นั่นเนี่ยนะ มันก็มีเสียงดัง ที่เราเสียงอึกทึกไม่น้อยเลยตลอดทั้งวันเลย แต่เราจะเห็นคนเนี่ย หลายสิบเลยนะ นั่งสมาธิ ขัดสมาธิอยู่รอบๆเจดีย์พุทธคยา อย่างสงบ ทั้งที่เสียงมันดัง แต่ทำไมเขารู้สึกว่า สามารถจะนั่งสมาธิได้อย่างสงบ ไม่รู้สึกหงุดหงิดไม่รู้สึกรำคาญกับเสียงที่ดังเลย อันนี้เพราะเขารู้สึกนะว่าเสียงเหล่านั้นเนี่ย เป็นเสียง ของการบูชาพระรัตนตรัย เป็นเสียงที่ไพเราะ เปี่ยมไปด้วยศรัทธา เสียงกระทบหูแล้วก็ใจก็เปิดรับ ไม่ผลักไส ก็เลยสงบได้ แต่ถ้าว่าลองเปลี่ยน เสียงสวดมนต์เนี่ยเป็นเสียง พูดคุยจอกแจ๊กจอแจเหมือนในตลาด ความดัง หรือระดับเดซิเบลอาจจะน้อยกว่าเสียง ที่ดัง รอบๆเจดีย์พุทธคยา ถ้าเจอเสียง จอแจอย่างนั้นเนี่ย ก็เชื่อว่าน้อยคนนะที่จะนั่งสมาธิได้ ก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะ ที่หงุดหงิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าความดังของเสียงแต่เพราะไม่ชอบ เสียงนั้นต่างหาก แต่ถ้าเปลี่ยนนะความรู้สึก มา มองว่ามันเป็นเสียง ที่ เป็นบวก รู้สึกเป็นบวกกับเสียงนั้น ให้ความรู้สึกก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ งั้นถ้าเราดูดีๆเนี่ยสุขทุกข์เนี่ย เวลาเจออะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ใช่เพราะ สิ่งนั้น แต่มันอยู่ที่ใจของเรา เจออุปสรรค นะ แต่ถ้ามองว่ามันเป็นสิ่งท้าทาย ในการทำงาน มันก็กลายเป็นความสนุกขึ้นมา แต่ถ้ามองอุปสรรคว่าคือปัญหา ก็จะรู้สึกเครียดนะจะรู้สึกหงุดหงิดหรือบางทีก็รู้สึกท้อเลย เป็นทุกข์เลย อุปสรรคอย่างเดียวกันคนหนึ่งทำงานแล้วเนี่ยคนหนึ่งเจอแล้วเนี่ย มีความสุข สนุก เพราะเห็นมันเป็นสิ่งท้าทาย ท้าทายความสามารถ ท้าทายศักยภาพ หรือคนหนึ่งเจอแล้วทุกข์นะเพราะมองว่ามันคือปัญหา เสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าเสียงตำหนิก็เหมือนกันนะ ถ้ามองว่ามันเป็นเสียงของผู้ชี้ขุมทรัพย์นะอย่างที่พระเจ้าตรัสเนี่ย ให้มองผู้ที่ตำหนิ ว่าเป็นผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ ถ้ามองคำตำหนินะ ว่าเป็นการชี้ขุมทรัพย์เนี่ยนะ ใจมันจะ ไม่ทุกข์ใจมันจะไม่มีความรู้สึก โมโหขุ่นเคือง เมื่อได้ยิน คำตำหนินั้น แต่ถ้าเกิดว่ามองว่ามันเป็น คำต่อว่า ก็จะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกโกรธ เป็นทุกข์ขึ้นมาเลย เสียงเดียวกันนะคำพูดอย่างเดียวกัน คนหนึ่งฟังแล้วเนี่ย นะเปิดใจรับ หรือน้อมรับเลย แต่อีกคนหนึ่งเนี่ย โกรธโมโห จิตยิ่งเป็นอกุศลหนักเข้าไปใหญ่ อันนี้เพราะอะไรนะมันไม่ใช่เพราะ เสียงที่ได้ยิน หรือคำพูดที่กระทบหู แต่เป็นเพราะความรู้สึกของเราที่มี ต่อสิ่งนั้น ในเวลาเรามีความทุกข์เนี่ยเมื่อเจออะไรก็ตามเนี่ยอย่ามัวแต่ไปโทษสิ่งนั้น ธรรมชาติหรือนิสัยของคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะ ก็จะโทษสิ่ง ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ แต่ไม่ได้มองเลยนะไม่ได้สำรวจเลยนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยมัน เป็นที่ ทัศนคติ มุมมอง หรือ ความรู้สึกของตัวเองในต่อสิ่งนั้น อาหารบางอย่างเนี่ย ที่มันไม่มีรสจัดจ้านเนี่ย หลายคนกินก็รู้สึกไม่อร่อยรู้สึกผะอืดผะอมที่กินมัน แต่บางคนเนี่ยเขามองว่า มันเป็นอาหารที่บำรุงสุขภาพ นะที่ช่วย ทำให้โรคภัยไข้เจ็บ นะมันทุเลาเบาบาง มันช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้มีสุขภาพดี เมื่อได้กินอาหารอย่างนั้นเนี่ยนะก็ไม่เป็นทุกข์อะไร กลับมีความพึงพอใจด้วยซ้ำ เนี่ยอะไร เกิดขึ้นกับเราเนี่ยจึงไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไร ในเวลามีความทุกข์เนี่ยทุกข์ใจนะเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปโทษข้างนอก อย่างเดียวให้กลับมาดูใจของเราว่า เป็นที่ใจของเราหรือเปล่า เป็นเพราะมุมมองทัศนคติของเราหรือเปล่านะ ที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ความทุกข์ใจทั้งมวลเนี่ยสุดท้ายมัน ก็ล้วนมีสาเหตุที่ใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นการให้ค่าในทางลบ การมอง ในทางลบ หรือ ความรู้สึกลบกับสิ่งนั้น งั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เวลาเรา ภาวนาเราเจริญสติทำสมาธิเนี่ย แล้วมันเกิดความไม่สงบขึ้นมาเนี่ย มันจะไปโทษไอ้ความคิดที่มันผุดขึ้นมา หรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ กำลังภาวนา แต่ว่า ให้มาดูว่าเนี่ยเป็นเพราะ ใจเรารู้สึกลบเนี่ย กับ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจหรือเปล่า หลายคนเนี่ยเวลา ทำสมาธิ เจริญสติเนี่ย เป็นทุกข์มากเลยนะ กับ ไอ้ความคิดต่างๆที่ผุดขึ้นมา บางคนบอกเนี่ย ทำ5 นาทีก็ไม่ไหวแล้วมันคิดมากเหลือเกิน จริงๆเนี่ย ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยไม่ใช่เพราะความคิดมันเยอะ แต่ทุกข์เพราะว่ารู้สึกลบกับความคิดที่มันเกิดขึ้น หรือเพราะไม่ชอบความคิดที่มันผุดขึ้นมา ถ้าเป็นความคิดที่ชอบนะ ก็จะไม่รู้สึกรำคาญไม่รู้สึกหงุดหงิด กลับเพลินด้วยซ้ำ หลายคนภาวนาไปใจลอย คิดโน่นคิดนี่ คิดแต่เรื่องที่ ชอบ แบบนี้ไม่บ่นนะว่าไม่สงบไม่สงบ ไอ้ที่บ่นว่าไม่สงบเนี่ยมันเป็นเพราะว่า ความคิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหรืออารมณ์ที่ตามมาเนี่ยไม่ชอบ หรือมิฉะนั้นเนี่ยก็เพราะรู้สึกลบกับความคิดนั้น ที่รู้สึกลบก็เพราะมองว่ามัน เป็นตัวการทำให้จิตไม่สงบ แต่นั่นเนี่ยมองผิดฝาผิดตัว เป็นเพราะความรู้สึกลบกับสิ่งนั้นต่างหาก ที่รู้สึกลบเพราะว่า ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะคิดว่าความสงบ จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเมื่อไม่มีความคิดใดๆผุดขึ้นมาเลย นั่นจึงพยายามบังคับจิตไม่ให้คิด แต่พอมันเกิดคิดขึ้นมาก็ไม่พอใจ เกิดความรู้สึกผิดหวัง ปัญหาไม่ได้ที่ความคิดที่มันผุดขึ้นมา แต่อยู่ที่ ความรู้สึกลบนะต่อความคิดนั้น ไม่ชอบที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่ควรทำเนี่ยไม่ใช่หาทางทำให้ไม่มีความคิด เกิดขึ้นมาเลย แต่ว่าให้เปลี่ยนนะ ความรู้สึกหรือมุมมองของเราต่อความคิดเหล่านั้น แต่จะรู้สึกว่าแต่จะรู้สึกลบนะก็ให้ ลองเปลี่ยนความรู้สึกเป็นบวกดู มองว่าเขามาเพื่อ ฝึกให้เรามีสติ เป็นการบ้านที่มาฝึกให้เรา มีความรู้เท่าทัน ได้รวดเร็ว ถ้าเรามองเปลี่ยนความรู้สึกนะจากลบให้เป็นบวกนะ มันเกิดขึ้น กี่ครั้งเนี่ยใจก็ไม่ทุกข์ ใจก็ไม่รู้สึกกระเพื่อมหรือวุ่นวายเลย หรือจะมองก็ได้ว่า มันเป็นส่วนของเกม หลวงพ่อคำเขียนท่านบอกเนี่ยเวลา เจออารมณ์พวกนี้ให้รู้จักจ้าเอกับมัน จ้าเอกับมัน อย่าไปรังเกียจมัน อย่าไปต่อสู้ผลักไสมันแค่จ้าเอ เราก็เอา ความคิดและอารมณ์เหล่านี้มาเป็นเกมซะเลยนะเป็นเกมจ้าเอ ลองดูว่าเราจะจ้าเอมันได้ไวไหม ได้ทันไหม มันก็เหมือนกับ พ่อนี่ที่เล่นใช้เกมเนี่ย มาทำให้เด็กนี่หายกลัวระเบิด เวลาเครื่องบินมาเนี่ย ก็เล่นเกมกับเด็กเลยนะว่า เสียงเครื่องบินหรือเสียงระเบิดนะ ให้เด็กทาย เด็กพอทายว่าเสียงระเบิดแล้วทายถูกเด็กดีใจหัวเราะ นะ เพราะว่ามันกลายเป็นเกมซะแล้วเสียงระเบิด มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมนะที่พ่อ มาเล่นกับ ลูกสาว เราไม่ต้องมีใครมาเล่นเกมกับเรานะเราก็ ทำให้มันเป็นเกมขึ้นมาซะเลย เกมจ๊ะเอ๋ เราจะจ๊ะเอ๋มันได้ทันไหมได้ไวไหม พอเราคิดแบบนี้นะ ไอ้ความรู้สึกลบเนี่ย ที่มีต่อความคิดมันจะเปลี่ยนไปแล้ว มันมีความรู้สึกบวกขึ้นมาว่า มันเป็นสิ่งที่มา ทดสอบว่าเราจะไวพอไหม เราจะทำแต้มได้ดีไหมในเกมจ๊ะเอ๋เนี่ย แล้วต่อไปเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากความรู้สึกบวกนะให้มาขยับมาเป็นความรู้สึกกลางๆดู ความคิดใดเกิดขึ้นก็รู้สึกเป็นกลางกับมัน หรือว่าช่างมันอย่างที่หลวงพ่อคำเขียนว่าสอนว่าเนี่ยคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง ช่างมันช่างมัน นี่คือความรู้สึกเป็นกลางนะ ทำใจเป็นกลางต่อ ความคิดทุกความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น และผลที่เกิดขึ้นคืออะไรคือการผลักไสก็จะ หมดไป นะ ไม่ว่าจะมองมันบวกหรือมองเป็นกลางเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันคือมันไม่มีการผลักไส ผลักไสความคิดผลักไสอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไอ้ตัวการผลักไสเนี่ยแหละนะที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ เสียงดังถ้าไม่ผลักไสมันก็ไม่ทุกข์หรอก เช่นถ้ารู้สึกเฉยๆกับมัน หรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นเสียงของ ความศรัทธา ในพระรัตนตรัย หรือเป็นเสียงบรรยายธรรมเนี่ย พอรู้สึกบวกกับมัน นะรู้สึกดีกับสิ่งนั้นนะ มันก็ไม่เกิดการผลักไส และพอไม่เกิดการผลักไสมันก็ไม่ทุกข์ไม่เกิดความหงุดหงิด เช่นเดียวกันเนี่ยเมื่อรู้สึกเป็นกลางกับมัน ไม่บวกไม่ลบ การผลักไสก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อ สิ่งนั้นมากระทบไม่ใช่แค่ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายใน แต่รวมถึงเสียงรูป กลิ่น รสที่ กระทบด้วย เราต้องหัดเปลี่ยนนะเราเปลี่ยนสิ่งภายนอกได้ยาก หรือบางครั้งก็ทำไม่ได้เลยนะแต่เปลี่ยน มุมมองหรือความรู้สึกในจิตใจของเราได้ จากที่เคยรู้สึกลบก็เปลี่ยนให้เป็น บวก จากที่เคยมองลบให้มองเป็นบวกหรือว่ารู้สึกเป็นกลางๆเด็กสาวนั้นเนี่ยนะต้องอาศัยพ่อนะถึงจะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อประทัดหรือระเบิดได้ แต่ว่าเราเนี่ย นะไม่ใช่เด็กละเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองหรือฝึก ใจของตัวเอง ให้ เปลี่ยน ความรู้สึกนะที่มีต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นได้ และตรงนั้นแหละนี่ที่มันช่วยทำให้ความทุกข์ที่เคยมีเนี่ยมัน หมดไป หรือมันบรรเทาเบาบางไป และความปกติสุขก็จะเกิดขึ้นกับเราได้ เช้านี้พุทธนี้นะครับ